สวัสดีครับพี่หมีร้อยโลนะครับสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับมาผมขออนุญาตเข้าเรื่องนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับ <laughs> วันนี้เป็นไงครับว้าวุ่นเลยใช่ไหมครับสำหรับคนที่ไม่ขึ้นชำระมาเป็นเวลาสองเดือนแล้วถูกไหมครับใครนะครับที่ไม่ขึ้นชำระเป็นเวลาสองเดือนตอนนี้ระบบแจ้งเตือนว่า ไม่สามารถไม่สำเร็จนะครับจ่ายเงินไม่สำเร็จแล้วก็จะให้เรานั้นมีการ อัปเดตบัญชีใหม่นะครับก็วันที่หนึ่งนี้นะครับวันที่หนึ่งนี้พรุ่งนี้เพื่อนๆก็เข้าไปอัปเดตบัญชีธนาคารใหม่อีกหนึ่งรอบเลยนะครับตามที่ระบบแนะนำมานะครับเพราะว่าสองเดือนนั้นมีการจ่ายเงินผิดพลาดนั่นเองนะครับเหมือนในลักษณะแบบรูปนี้เห็นไหมครับ ลักษณะแบบรูปนี้มีการจ่ายเงินค่อนข้างผิดพลาดเพราะว่าเดือนที่ผ่านมานะครับเพื่อน เอ่อเราได้เห็นอะไรหลายอย่างใช่ไหม ยอดเงินก็ได้ช้า ไม่หนำซ้ำนะครับที่ตลกกว่านั้นก็คือระบบโอนเงินมาสองยอดเดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆเชื่อไหมว่าหลายคนเอาเงินไปใช้จนหมดแล้ว หลายคนก็ไม่กล้าใช้หลายคนบอกว่าระบบโอนมาให้สองครั้งสองครั้งไม่มีนะครับ ระบบไม่มีทางโอนเงินมาให้คุณสองยอดแน่นอนเพราะยอดคุณที่คุณทำได้คุณทำได้แค่ยอดเดียวแต่ระบบโอนมาผิดพลาดนะครับผม มันก็เลยส่งผลให้กับว่าคนที่ไม่ขึ้นชำระมาเป็นสองเดือนนี้ก็เลยมีปัญหานะครับผมเดี๋ยวยังไงระบบจะดึงคืนแน่นอนนะครับกรณีอย่างนี้นะครับผมเราไม่ได้โดนปิดนะครับเราไม่ได้โดนปิดลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหมครับระบบไม่จ่ายแน่นอนมีมีปัญหาผิดพลาดแต่อย่างนี้คือระบบจ่ายเงินไม่ได้เพราะมีอะไรผิดพลาดไประบบก็ให้เรานั้นมีการอัปเดตบัญชีใหม่นะครับมีการแจ้งเตือนมาแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่หนึ่งเราเข้าไปทำให้เสร็จเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นไม่จำเป็นต้องไปอัปเดตอะไรทั้งสิ้นรออย่างเดียวนะครับยังไงผมก็มั่นใจว่าคนที่ไม่ได้เงินมาสองเดือนแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เงินแน่นอนนะครับ